เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีการใส่สปริงและเช็ควาล์วปั๊มน้ำออโต้นะครับ สีเหลืองมิตซูหรือว่าทุกยี่ห้อมันจะมีแบบนี้ จะมีสปริงแล้วก็มีเช็ควาล์วอันไหนอยู่ก่อนอันไหนอยู่หลังเรามาดูกัน เปิดก่อน วันนี้ มันจะโล่งๆเลยนะมาใกล้ๆหน่อย ให้ผู้ชมดูใกล้ๆหน่อยนะดูเนี่ยเห็นไหม อ่ามันจะมีรู แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนเนี่ยเอาตัวบานๆเหมือนดอกเห็ดเนี่ยลงไป ท่านี้นะ มันจะฟิตๆหน่อยแล้วก็พยายามดันเข้าไปเนี่ย หลังจากนั้นแล้วก็ใส่สปริง ไปตรงกลาง แล้วก็เนี่ยมันจะมีรูสำหรับ เสียบกับก้านมันนะสปริงอยู่ตรงกลางแล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็ดันแล้วก็หมุน หมุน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 แล้วก็กุญแจขันนิดนึง นี่คือใส่สปริงนะง่ายๆนะ แค่นี้พอ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ